เห็ดอีหยังนี่แหม เห็ดอีหยังน้อนี่เนาะ สองดอก นี่ดอกหนึ่ง ขึ้นอยู่เทิงขอนไม้ ป๊าด แม่นเห็ดอีหยังอะ บ่เคยเก็บดีล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาให้เบิ่งก่อน ว่าเห็ดอีหยัง มันแม่นเห็ดอีหยังล่ะฮะ เอ้า เห็ดอันนี้ บ่เคยเก็บนะเนาะ ป้ายุก็บ่เคยเก็บนะพี่น้อง มีเอฟซีท่านใดรู้บ่ พอสิรู้บ่จ้าว่าเห็ดอันนี้เห็ดอีหยัง เห็ดกินได้บ่ เบิ่ง อันดอกเขานี่ก็เบิ่ง สีน้ำตาลเนาะ สีน้ำตาล ใต้ดอกนี่ก็จะเป็นไอ้นั่นไหม คือเห็ดเผิ้งนี่แหละจ้า ใต้ดอกเนาะ นี่ บ่แม่นคือเห็ด พวกเห็ดอันนาแลเด้ ใต้ดอกคล้ายๆ พวกเห็ดเผิ้งหวานแหมจ้ะ แต่ว่าเห็ดเผิ้งหวานมันก็บ่แม่นดอกพี่น้องนี่ โอ้ เห็ดอีหยังเนาะ สองดอก อ่ะ คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดอันรู้ว่าเห็ดอันนี้แม่นเห็ดอีหยัง เห็ดกินได้บ่นะจ๊ะ เพราะว่าป้ายุก็บ่เคยเก็บเนาะจ้ะ ก็สิเอาไว้นะ แต่ว่าดอกนี่ก็เอาเก็บออกมาให้พี่น้องเอฟซีเบิ่งนะจ๊ะ ว่าเห็ดอีหยัง อ่ะ เป็นสัญญาณที่ดีแล้วพี่น้องเอ้ย มาพ้อเห็ด บ่แม่นเห็ดสิมีอยู่ติ เอ้า พุ้น ร่วงลงไปแล้วฮะนี่ สวัสดีจ้าพี่น้องเอฟซีสุผู้สุคน มื้อนี้พาพี่น้องเอฟซีมาเก็บเห็ดแม่ไก่เหลืองจ้า ที่มาเห็นไว้ตั้งอาทิตย์ก่อนนี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็ได้ประมาณอาทิตย์แล้วเนาะจ้ะ นี่ก็เลยมาเบิ่ง ลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าเขาสิดอกใหญ่บ่ เขาสิโตขนาดใด ป๊าดพี่น้อง เป็นสั้นๆ อยู่ฮะนี่ เหมือนตอนนั้นมาเบิ่งอันเขากำลังอันนั้นนะพี่น้อง กำลังสิออก ป๊าดพี่น้อง โอ้ย อย่างงามเลยบัดนี้ ปืดปืดปืด ป๊าด อันนี้เห็ดแม่ไก่เหลืองเด้อจ้ะ นี่ เห็ดแม่ไก่เหลือง โอ้ย ตัดเลยพี่น้องเด้อบัดนี้ งามแท้ กำลังพอกินเลยจ้านี่ กำลังพอกินเลย อ่อนๆ อยู่จ้ะ อ่ะ ตัดเลย เห็ดอันนี้หายากอยู่เด้พี่น้องนี่ บ่แม่นเฮาสิพ้อง่ายๆเด้จ้ะนี่ หายากอยู่เด้ แต่ว่าหม่องนี้เขาขึ้นซุปีซุปีจ้ะ ปีนี้มาทันอยู่พี่น้อง ปีที่แล้วมาบ่ทัน ปีที่แล้วนี่เขาอันนั่นแล้วเนาะจ้ะ เฒ่ามาปีที่แล้วนี่ ปีนี้ก็เลยมาเบิ่งแต่หัวปีจักหน่อย เอ๊ะ จั่งใดนะ ปื๊ด เบิ่ง ดูพี่น้อง นี่ข้างหลัง หลังดอกเขาสิเป็นเหลือง อุ้ยหุ้ย เบิ่งเหลืองงามเนาะจ้ะเนาะ เหลืองงามอีหลี ปาด เห็ดอันนี้เอาไปอันผัดกะเพราแซ่บแซ่บจ้ะ ปาด นี่ เอาสอง สิ อ่อนซ้อนเนาะพี่น้องเอ้ย ปาด อ่อนๆอยู่ดิพี่น้อง เห็นไหม มึงเนี่ย อ่อนๆอยู่ ปีที่แล้วป้ายุอันเก็บไปเนาะจ้ะ นี่ เก็บไปแล้วเอาไปอันผัดกะเพรา ผัดกะเพราแล้วก็เอาไปอันทอดเนาะจ้ะ นี่ ทอดแซ่บ จั่งใดจั่งสิเอาเมือหมดเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ เฮาเอาไปตุนไว้ก็ได้จ้ะนี่ ตุนไว้กินนานๆเนาะ คือแบบที่ว่าเฮาต้มก่อนน่ะจ้ะเนาะ ต้มก่อนยังค่อยเอาไปทำอาหาร ไปลาบก็แซ่บแซ่บจ้านี่ เอาไปลาบก็คือว่า เฮาต้มก่อนนะจ๊ะ แบบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะจ๊ะเนาะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ คือเฮาสิลาบนั่นล่ะจ้ะเนาะ อ่อนๆ เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดจั่งสิเอาเหง้านี่ได้นะ ดอกใหญ่อุบาทว์พะโล้เนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ เป็นตาสะออนบ่ เบิ่งแล้วคือสิเอาไปบ่หมดดอกจ้า นี่ก็สิเอาไปแต่ส่วนนี้เนาะจ้ะเนาะ แต่เสียดายเนาะ <laughs> เขาสิเฒ่าก่อนนะพี่น้อง แต่เสียดายอยู่จ้ะ นี่ก็เพราะว่าตะกร้าเต็มแล้วนะจ้ะ ป๊าด แต่ออนซอน เห็นแล้วก็อยากเอาหมดอยู่เดะจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็คือสิเอาไปบ่หมดดอก เอาไปแค่เอาไปได้เนาะจ้ะ ก็เสียดาย นี่นะจ้ะ นี่ เห็ดอันนี้เขาสิบ่คือเห็ดอันแม่ไก่เด้อจ้ะ อันนี้เห็ดแม่ไก่เหลืองเนาะจ้ะเนาะ เห็ดอันนี้เขาแบบจั่งใดล่ะ เฮาฉีกบ่ได้ บ่คือเห็ดอันแม่ไก่อีกพันธุ์หนึ่งเด้อจ้ะ มันจะมีอีกพันธุ์หนึ่งเนาะ ดอกลายๆ แม่จ้ะเนาะ นี่ เอาไปลาบก็แซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง นี่ ลาบนี่ เนื้ออันเห็ดนี่เขารสชาติเขาจะคือเนื้อไก่นะจ้ะเนาะ เฮาไปลาบ นี่ ป้ายุอันเก็บปีที่แล้วเอาไปลาบกับผัดกะเพราเนาะจ้ะ ก็ได้เฮ็ดคลิปไปอยู่จ้ะปีที่แล้วเนาะ นี่ เนี่ย ไปลาบเฮาก็หั่นเล็กๆ เนาะจ้ะ หั่นเล็กๆ คืออันเนื้อแหมนะจ้ะเนาะ แล้วก็ไปลาบคือเฮาลาบเนื้อลาบไก่ลาบหยังหั่นล่ะจ้ะเนาะ เครื่องปรุงก็คือกันเลย เนี่ยแซ่บ เห็ดอันนี้หายากนำจ้ะพี่น้อง เห็นไหมจ้ะ นะ เหลืองอุ้ยหุ้ยน่า พอแล้วค่ะพี่น้อง ได้พอไปกินแล้ว ไป นี่ก็สิเอาไปอันเฮ็ดลาบกินจ้ะนี่ ลาบก็คืออันป้ายุเว้าสู่ฟังเมื่อกี้แหละจ้ะเนาะ เห็ดอันนี้กินได้เด้อจ้ะเด้อ นี่ เอาไปทำลาบก็แซ่บ ผัดกะเพราก็แซ่บเนาะจ้ะ ส่วนหนึ่งก็สิอันลวกเนาะจ้ะ แล้วเอาเข้าตู้ช่องฟรีซเนาะจ้ะ เห็ดอันนี้ถ้าเฮาไปพ้อนี่เขาจะออกหลายหลาย ออกหลายอีหลี ตามขอนไม้เนาะจ้ะ แล้วก็อันเห็ดอันนี้ก็หายากอยู่จ้ะ บ่แม่นว่าเฮาสิพ้อง่ายๆ เด้อจ้ะเด้อ นี่ พุ้นน่ะ เบิ่งเด้อแบบพี่น้อง พุ้นน่ะ ยังอีกตั้งเยอะเลยจ้ะ ขอบคุณพี่น้อง FC หลายเด้อจ้ะเด้อ ทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณทุกๆ กำลังใจ ทุกการติดตาม ทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ไปแล้วจ้ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง